สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ เกม Shaman King Funbari Chronicle นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเราเคยรีวิวตอนที่เซิร์ฟญี่ปุ่นเปิดใหม่ๆไปแล้วที่หนึ่งนะครับพอดีว่าช่วงนี้มีข่าวสารมาอัปเดตนะครับก็สำหรับเกม Shaman King Funbari Chronicle นะครับเขาก็จะมีเฉลิมฉลองยอดดาวน์โหลดครบหนึ่งล้านนะครับตอนนี้แจกเพชรมาเพิ่มนะครับก็สำหรับใครที่อยากรีตัวละครหรือว่าอยากลองเล่นดูนะมีคนไทยเล่นอยู่เยอะพอสมควรนะครับก็สามารถมารีได้นะครับโดยการรีเนี่ยเราสามารถใช้ตัวโปรแกรมจำลองนะครับหรือว่าลบข้อมูลจากในแอปของมือถือก็ได้นะครับแล้วก็โหลดใหม่หรือจะโหลดใหม่เลยก็ได้นะครับอ่ายังไงก็ได้นะโอเคนะครับ หลังจากที่เราจบ tutorial มาแล้วนะครับก็ในส่วนของกาชาตัวแรกเนี่ยจะเป็นการันตีตัวสามดาวนะครับ อ่าก็จะมีตัวโยสีส้มนะครับ แล้วก็เต๋าแสงนะครับเต๋าเรียนแสงแล้วก็ โฮโรโรแสงนะครับแล้วก็แอนนาฟ้านะครับก็ตรงนี้พยายามรีให้ได้ตัวแอนนาฟ้านะครับเพราะว่าแอนนาฟ้าเนี่ยค่อนข้างโหดมากนะ ถือว่าเป็นตัวแบกได้เลยนะครับอ่ามีทั้ง skill heal ได้ด้วยนะครับแล้วก็ skill damage รวมถึงเพิ่มเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับ เนาะแล้วก็ ulti ก็แรงนะครับ โอเค สุ่มแรกนี่คือเราสามารถรีได้เรื่อยๆนะโดยที่มันจะให้เรากดรีได้นะครับเหมือนที่ผมเคยรีวิวไปนะอ่ะเดี๋ยวเราลองเลยแล้วกันเอาให้ได้แอนนาก่อนเนาะ skip ไปเลยนะครับไม่ต้องรอดูอะไรเยอะ
ヨウのことなんか全部わかっちゃうんだか
อ่ารู้สึกว่าจะได้เลยนะ
ら。遊びは終わりよ。
ああ、あんだって。永住権奥義操縦権。
อ่าได้มาแล้วนะครับแอนนาฟ้าเนาะ ปึ๊บแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหม มีแอนนาฟ้าตัวสองดาว ไม่มีใบไอ้นี่เลยอะ ความทรงจำนะครับ จริงๆนี้อันนี้จะรีต่อก็ได้นะหรือว่าจะเล่นไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปสุ่มอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะโอเคเมื่อเรารีจนได้ที่เราต้องการนะครับโดยสามดาวเนี่ยขอให้ได้เป็นแอนนาฟ้าก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอาของรางวัลที่เขาแจกเริ่มต้นนะครับกับของรางวัลที่ฉลองดาวน์โหลดครบหนึ่งล้านครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยรีหาแล้วก็เปิดหาอีกทีหนึ่งเนาะตัวสามดาวเพิ่มนะครับแล้วถ้าไม่ได้ค่อยรีเกมโอเค
じゃあ
อ่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีกาชาตู้ใหม่มาด้วยนะครับ
もう一よ。貴様は俺がかな。
อ๋ออันนี้เป็นความทรงจำของ โยแล้วก็เต่าเรนนะครับ โอเคอันนี้คือฉลอง หนึ่งล้านดาวน์โหลดนะครับก็ได้ ของขวัญเป็นเพชรอีก สามพัน นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลก่อน ปึ๊บเข้าไปที่กล่องของขวัญข้างบนขวาบนเลยนะครับ แล้วก็กดเช็คดูก่อนก็ได้นะ รู้สึกว่าอันนี้จะมี stamina ด้วยแหละกดรับเป็น เฉพาะเพชรมาก่อนน่าจะดีนะครับไม่งั้น stamina มันจะล้นเกินไปนะ พอเล่นๆไปแล้วค่อยเอามาดีกว่านะครับ โอ้โห หาย หายไปไหน รู้สึกเหมือนจะ error เมื่อกี้อ่า เข้ามาเก็บต่อ นี่มีเพชรอีก หกพัน นะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ความทรงจำแอนนา โอ้เพชรตอนนี้นี่เท่ากับว่า ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย หมื่นสองพัน แล้วมั้งครับเยอะมากนะแล้วก็มี stamina อีกเพียบเลยอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมากดรับทีหลัง นะครับโอเค แล้วก็ไปที่ อ่ะเราจะได้เพชรมาทั้งหมดนะครับคือตอนนี้ หลังจากที่สร้าง ไอ ดี เข้ามาใหม่ก็จะมี หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับยังไม่รวมจากการทำ quest แล้วก็พวก mission ต่างๆอีกนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเนาะ ตู้กาชานะครับจะมีสองตู้ด้วยกันนะครับเป็นตู้ rare card rare กาชาตรงนี้นะจะมีโยฟ้านะครับ แล้วก็เต่าเรนเต่าเรนม่วงนะครับ แล้วก็โฮโรโฮโรเขียว แอนนาเขียวนะครับแล้วก็เต่าจุนเขียวนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตู้ อ่าเหมือนจะเป็น release มาใหม่นะครับสิบสี่วันเท่านั้นนะจำกัดเวลานะครับก็จะมีตัว โยเขียวนะครับ โยเขียวนี่รู้สึกว่าจะใช้ท่าไอ้นี่แล้วนะ อ่า Spirit of Sword แล้วด้วยนะครับโอ้ดาบใหญ่เลยนะครับอันนี้ แล้วก็เป็นเต่าเรนนะครับเต่าเรนฟ้าซึ่งตัวนี้สามารถบวกค่า critical ความรุนแรงเพิ่มได้นะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวตีแรงตัวหนึ่งเลยแหละ นะครับ ปึ๊บอ่านี่ไงบวก critical ได้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ up สอง turn นะครับ buff damage ได้ด้วยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะสุ่มตัวนี้เลยละกันนะครับ หมื่นสามพัน หนึ่งร้อย เพชรนี่ไม่รู้จะสุ่มได้กี่ multi สี่ multi เนาะ มันน่าจะออกสักตัวน่ะ ไป ฮึบ มาไหมเอ่ยรอบแรก แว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 รุ้งไหม ไม่มีใครมายืนเลย โยยืนเหงาคนเดียวเลย ช็อตแรกโอ้โหฟ้าตุ่มเลยนะครับ อ่าไม่มีนะครับ ได้เป็นเต่าจุนมาโอเคเราจะสุ่ม multi ที่สองต่อนะ เหลือง เรามาลุ้นรอบสองว่าลุงขึ้นไหมเฮ้ยมีเพื่อนมีเพื่อน รุ้งต้องมาแล้วอ่ารุ้งนะแต่ว่าจะได้เป็นความทรงจำหรือว่าจะได้เป็นตัวละคร ต้องลุ้นอีกหนึ่งเฮือก นี่เป็นความทรงจำบาซอนมาแล้วลุงเรา โอ้เป็นความทรงจำนะครับ ระหว่าง เต่าเลนกับ โยสู้กันเนาะ ที่เราข้ามได้เลยตรงนี้ นะครับสองมันติไปแล้วยังไม่ออกนะครับ มันติสุดท้าย เอ๊ะอย่างสี่มันได้สี่มันติไปมันติที่สาม ฟ้าอีกแล้วอ่ะ โอ้โหมีมันดะยืนอยู่คนเดียวเอง ลุงไหม อึ๊บเงียบ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งมันตินะครับ สุดท้าย แวบเข้าให้ ปรากฏว่าไม่ออกนะครับอ่าถ้าอย่างนี้เราก็ให้ทำการ รี ไอ ดี ได้เลยนะครับ หรือหรือจะกดให้หมดก็ได้นะเหลืออีกได้อีกสามทีอ่ะ ก็ไม่น่าจะออกหรอกเพราะว่าขนาดมันตีใหญ่ยังไม่ออกเลย นะครับโอเคไม่ออกเนาะ อ่ะเราก็ทำการ รี ไอ ดี ได้เลยนะครับ สำหรับการ รี ไอ ดี นะครับก็ให้เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่ แอปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนาะไล่มาที่แอปของเกมนี้ใช่ไหม แล้วก็ เข้าไปที่ Storage อ่ะ Clear Data นะครับ เรียบร้อยแค่นี้ก็ เปิดเกมเข้ามาใหม่นะครับมันก็จะใช้ได้แล้วนะ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยพอเราเปิดเกมเข้ามาใหม่นะครับข้อมูลที่
ラジオZ シャーマンキング
เราเล่นสุ่มไปเมื่อกี้ก็จะถูกรีเซ็ตไปแล้วนะครับ
フンバリクロニクル。
กดเข้าเกมไป
まあのんびり行こうぜ。
หลังจากที่เรารีมาผ่าน tutorial อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สุ่มได้แอนนาอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยก็กดรับของเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รับเพชรมาด้วยทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เนาะ
じゃあもう一。
อ่าอันนี้เขารีวิวกาชาตู้ใหม่นะครับ vision card ของ โยปะทะ กับเตาเรน โอเค เหมือนเดิมกดไปที่กล่องสมบัตินะครับ ขวาบนแล้วก็รับเฉพาะอันที่เป็นเพชรมานะ กรึดกรึดกรึด รู้สึกว่าอันนี้จะอยู่ได้แค่สิบหกวันเองนะ โอเครับครบแล้วนะครับ อ่าก็จะได้เพชร หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย อีกหนึ่งรอบนะทีนี้ก็สุ่มเหมือนเดิมนะครับเลือกเอาเลยนะว่าจะเอาตู้ไหนนะครับ แล้วแต่นะเพราะว่า อ่าแต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถต่างกันนะแต่ว่า อ่าเห็นเพื่อนๆที่เขาเล่นอยู่นะครับเขาแนะนำว่าเต่าเต่าเล่นสีฟ้านี่ก็ค่อนข้างโหดนะครับ ตัวใหม่เนี่ยที่เข้ามานะครับเพราะว่าเพิ่ม buff critical ได้เนาะ โอเคสุ่มเหมือนเดิมสี่ multi ถ้าไม่ได้ก็ไปรีมาใหม่ <laughs> วน loop ไปเรื่อยๆนะครับ รอบแรกมา ไม่ออกออกเต๋าจุนนะครับแล้วก็ความทรงจำสามนะ อ้าวมันติดที่สอง ฝาสองรอบแล้วเนี่ย อือหือเงียบสงบ รอบที่สามก็ยังไม่ออกนะครับอ่ารอบสุดท้าย จะเกลืออีกไหมเนี่ย อ่ารอบนี้มี สามดาวแต่เป็นความทรงจำนะครับโอ้โหก็ ยังถือว่าไม่ได้ตัวละครสามดาวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปรีกันต่อนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปเกมมือถือ Shaman King Funbari Chronicle นะครับสำหรับกิจกรรม ยอดฉลองดาวน์โหลดครบหนึ่งล้านครั้งนะครับแจกเพชรเพิ่มแล้วก็ตู้กาชาใหม่ก็เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ หากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตาม เกี่ยวกับเกมแนวอนิเมะอื่นๆนะครับรวมทั้งในมือถือแล้วก็ใน พี ซี นะครับก็สามารถกด Subscribe Channel ผมไว้ได้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ